สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการปัญหาบ้านเมือง รายการที่เรามุ่งจะสร้างหลักนิติธรรมให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรานะครับ เราพบกันเป็นประจำครับที่นี่ทุกวันพฤหัสบดีเวลานี้ครับ คุณผู้ชมครับตลอดช่วงระยะเวลา1สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เกิดกระแสเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ผู้คนจำนวนมากหลายฝ่ายรวมทั้งฝ่ายการเมืองเองส่วนใหญ่เห็นว่าน่าจะมีการจัดตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาทำหน้าที่ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แต่อย่างไรก็ตามครับ ในความคิดเห็นของประธานคณะกรรมการอิสระว่าด้วยการส่งเสริมหลักนิติธรรมแห่งชาติหรือคอนท.กลับมีข้อเสนอแนะที่ทำให้เกิดการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางในสังคมตอนนี้ก็คือให้มีการใช้ช่องทางและกระบวนการปกติที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยนะครับพูดถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญเอาไว้ในหมวดที่ 15 มาตรา 291 นะครับ คนที่จะเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ก็มีทั้งฝ่ายการเมืองก็คือคณะรัฐมนตรีสมาชิกรัฐสภารวมไปถึงประชาชนถ้าหากจะเข้าชื่อกันจำนวน 50,000 ชื่อก็สามารถที่จะ เสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ รวมไปถึงการพิจารณาก็เป็นไปตามขั้นตอนที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับโดยเฉพาะในวาระที่2นั้นประธานคณท.เห็นว่าน่าจะได้มีการจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในการที่จะเข้าชื่อเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมด้วยซึ่งตรงนี้เองก็เป็นการตอบโจทย์ว่าประชาชนจะสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในรัฐธรรมนูญได้อย่างไรและที่สำคัญเมื่อผ่านวาระ3แล้วนะครับยังเสนอให้มีการทำประชามติ ว่าประชาชนเห็นชอบหรือไม่กับร่างรัฐธรรมนูญที่ได้มีการแก้ไขหรือยกร่าง จากนั้นจึงค่อยนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อทรงลงพระประมาภิไธยก่อนประกาศใช้เป็นรัฐธรรมนูญต่อไป ก็เป็นอีกความคิดเห็นต่างหนึ่งที่คอนท.เสนอตรงไปยังรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนจะรับฟังข้อคิดเห็นนี้หรือไม่ก็เป็นประเด็นที่สาธารณชนจะต้องช่วยกันขบคิดต่อไป แต่ประเด็นสำคัญครับคุณผู้ชมครับ ในการเสนอของประธานคอนท.คราวนี้ เสนอให้มีคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งทำหน้าที่ในการร่างรัฐธรรมนูญ เพราะไม่เห็นด้วยกับการใช้สสรซึ่งมาจากตัวแทนจังหวัด 77 คนเนี่ยนะครับ รวมไปถึงผู้เชี่ยวชาญอีก 22 คนเข้ามาทำหน้าที่ในการร่าง เพราะมองว่าอาจจะไม่ใช่ผู้ที่เชี่ยวชาญในการร่างรัฐธรรมนูญโดยตรง คณะกรรมการทั้ง 34 ท่านที่ประธานคอนท.เสนอ จึงกลายเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับ เอาเป็นว่าเบื้องต้นเนี่ยนะครับ เราลองไปดูครับว่ารายชื่อที่ทางประธานกนท.ได้เสนอลงไปต่อสาธารณชนนั้น แล้วถูกวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรเป็นใครกันบ้างไปติดตามครับ พลเรือเอกเกาะหลักเจริญรุก นายคณินบุญสุวรรณ นายคำนูนสิทธิสมาน นายจาตุรนต์ฉายแสง ดร.เจตโทนวนิก รองศาสตราจารย์ดร.ชูศักดิ์สิรินิน หม่อมหลวงณัฐกรเทวกุล นายขันชัยบุญปาน ศาสตราจารย์ดร.บวรศักดิ์อุวันโน ดร.ปริญญาเทวานฤมิตกุล นายปานเทพพัวพงพันธ์ ดร.ปานปรีพหิทธานุกร รองศาสตราจารย์ดร.ปิยบุตรวานิชพงษ์พันธ์ นายเผด็จภูรีปฏิภาณ นายพงเทพเทพกาญจนา นายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดช นายพันศักดิ์วินยูรัตน์ ดร.พิชพงษ์สวัสดิ์ ดร.ยุพาอุดมศักดิ์ นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ พลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิช รองศาสตราจารย์ดร.วรเจตน์ภาคีรัตน์ ศาสตราจารย์ดร.วิษณุเครืองาม ดร.สมเกียรติอ่อนวิมล ศาสตราจารย์ดร.สมคิดเลิศไพฑูรย์ ดร.สรจักรเกษมสุวรรณ นายสราวุธวัชรพล นายศักดิ์กอแสงเรือง รองศาสตราจารย์ดร.สุขุมเฉลยทรัพย์ ดร.สุขุมนวลสกุล รองศาสตราจารย์สุดสงวนสุธีสร นายสุทธิชัยหยุ่น นายสุรนันท์เวชชาชีวะ และนายเสรีสุวรรณภานนท์ นั่นก็เป็นรายชื่อทั้ง 34 ท่านที่ประธานคณท.เห็นว่าน่าจะได้เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการยกร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่บุคคลที่จะไปทำหน้าที่จริงๆนะครับ เป็นเพียงตุ๊กตาที่จะให้สังคมเห็นว่าคณะกรรมการที่จะเข้ามาทำงานทางด้านนี้เนี่ยน่าจะมาจากทุกฝ่าย สีเหลือง สีแดง กลางๆ นักวิชาการ ทุกคนควรได้มีส่วนร่วม แล้วก็เปิดเป็นเวทีในการถกเถียง หากติกาที่เหมาะสมที่สุดที่เราจะนำมาใช้กันต่อไป เรื่องนี้เองครับผู้สื่อข่าวก็ให้ความสนใจค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นประธานคณท.ได้เปิดให้มีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนที่มูลนิธิพิริยานุเคราะห์นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนทุกแขนงทีเดียว รายการปัญหาบ้านเมืองของเราในวันนี้นัดพิเศษครับ จะไปฟังการแถลงข่าวคำถามที่สื่อมวลชนสงสัยคำถามที่สื่อมวลชนข้องใจเกี่ยวกับข้อเสนอแนะที่ประธานคณท.ได้นำเสนอต่อสังคมเป็นอย่างไร เราไปติดตามกันครับ
ก็ขอต้อนรับ สื่อมวลชนทุกท่านที่มีความสนใจ ในเรื่องของบ้านเมือง เพราะว่า ยังไงก็เป็นบ้านเมืองของเรา ส่วนข้อคิดข้อเสนอความคิดเห็นของแต่ละท่าน โดยสุจริตนั้น จะตรงกันหรือแตกต่างกันไม่ใช่สาระสำคัญ ขอให้พวกเราชาวไทยทุกคน มีเสรีภาพที่จะแสดงความคิดเห็น เมื่อเห็นด้วยไม่เห็นด้วย ก็ขอให้ถกแถลงกันด้วยเหตุผล ด้วยสติ จะเป็นประโยชน์แก่ประชาชนอย่างมาก ท่านคงจะเห็น ในเอกสาร ที่คณท.ได้ทำแจกไปแล้ว ซึ่งน่าสังเกตว่า หลายๆท่าน ที่ได้เสนอข่าวไปนั้น ไม่เคยได้อ่านเนื้อหาของเอกสาร เล่มนี้เลย ที่จริงท่านมีเกียรติมากเพราะว่าเอกสารเล่มนี้หลังจากแถลงข่าวแล้วคณท.จะเสนอรัฐบาล แสดงว่าประชาชนได้รับทราบก่อนรัฐบาล ซึ่งอันนี้เป็นข้อแสดงว่าคณท.เป็นกรรมการอิสระ ไม่ได้ขึ้นหรืออยู่ในอำนาจของรัฐบาล เหตุผล ถ้าสมมุติว่าอันนี้คณท.ได้นำเสนอรัฐบาลก่อน รัฐบาลบอกว่าขอพิจารณาก่อน อาจจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วย ถ้าเรานำเสนอก็เสียมารยาท เพราะนั้นวิธีการทำงานของคณท.นั้นจะไม่นำเสนอในเรื่องที่คณท.มีความคิด เราถือว่าเราเสนอประชาชนก่อน และรัฐบาลค่อยไปพิจารณาทีหลัง เช่นเดียวกันกับที่ ตั้งแต่เดือนตุลา